โตแล้ว
ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะนารางงนารา
พี่ทีหนูนอนกับพื้นได้ไงเนี่ยไหน อุ้ยเอาพี่อยู่นี่ น้องพี่อยู่ในพี่นั่งกับแบบนี้แล้ว
โอเค
ว้าว
พ่อไปเร็วพ่อไปเร็ว
ไหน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  หาทางนี้หน่อยอ้าว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เรากับลูก
อ่ะปาไปนั่งใหม่
น่ารักอ่ะ มาแล้ว
รอก่อนสิทีละคนเขาถ่ายอยู่
พี่ทีครับพี่ทีพี่ทีมองอีใหม่พี่ทีครับ
ก็ก่อนนี้อีเขาถ่าย
พี่ทีมังคุด
ไม่
มังคุด
ไม่เอา
มังคุดไม่เป็นมังคุดเหรอ
พี่ที
ทุเรียน
พี่ทีวันนี้วันอะไรลูกวันนี้วันอะไร
ถ่ายกับลูกเขาก่อน
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันอะไรครับ
พี่เข้าไปหาหมามีครับแล้วน้องพีเข้าไปอยู่กับหมามีเลย
วันนี้วันอะไร
ไม่ใช่นะนนท์ลูก
ใจนนท์ใจเย็นมาน้องพีน้องพีมานั่งกับหมามี
พี่ทีนั่งกับแบบนี้แล้ว
โอเค
ว้าว
พ่อไปเร็วพ่อไปเร็ว
ไหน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 
พี่ที
หาทางนี้หน่อยอ้าว พี่เข้าไปก่อนวันนี้วันอะไรลูกวันนี้วันอะไร โอ้พี่ทีน่ารักจังเลยเรียบร้อย
ได้รูป
ไหนไหนขอดูรูปหน่อย
จังเลย
โอ้ย
น่ารักมากเมื่อกี้ตอนนั่ง
โอ้ลูก
มานาราเดี๋ยวเราเอาแบบนี้
พ่อมาด้วยมา พ่อไปเข้าไปชาร์จเร็ว
ไปมามามา
คนสิลูกเขาถ่ายภาพ
อ่ะไม่เอาเหรอลูก มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ้าวพี่ทีไม่ถ่ายกับหมามีเหรอ
เดี๋ยวขาหายไปเร็วเดี๋ยวหายไป
พี่ อุ้ยขอจับหน่อยขอจับพวงมาลัยหน่อยได้ไหม ได้
พี่ทีเร็ว
พวงมาลัยแม่ไม่เอาเหรอ กลัวพวงมาลัยเหรอลูกกลัวทำไม
อ่ะน่าเร็วยิ้มใหม่จะนับแล้วนะ
อ่ะมาเร็วเร็วเร็ว อ่ะอย่าเพิ่งรีบเดี๋ยวลูก
one two
ไหนบอกเป็นเด็กดีไง
อ่ะตบมือตบมือนะ
อ่ะนี่
ตบมือแล้วนะ
If you happy and you know clap your hand
ไม่เป็นไรงั้นปล่อยเขาก่อน
กลับมาใหม่
ให้เจี๊ยบบ้าง
มา
ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะนารางงนารา
พี่ทีหนูนอนกับพื้นได้ไงเนี่ย ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยพื้นสะอาดมะเนี่ย
มัน
อ่ะยิ้มอ่ะยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ต่อยต่อยต่อย
เลยยิ้มหวานจริงๆเลย
อุ้ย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 
โอ้นนท์
บี
นอน
บี
มหาเทพ
น้องพี น้องพีอยู่ไหน อุ้ยเอาพีอยู่นี่ น้องพีอยู่ในไหนเนี่ยให้ดูทั้งอัน น้องพีอยู่ในรถม้า
พอแล้วแหละเดี๋ยวมันเต็ม
ว้าว
ดูดิดอกไม้ร่วง
น้องพีออกมาถ่ายรูปกันไหมลูก วันนี้วันอะไร วันนี้วันหมามีต้องถ่ายรูปกับหมามีเปล่า น่ามาถ่ายรูปกับหมามีหน่อย นะเป็นเด็กดีไม่ได้เหรอลูก เป็นเด็กดีได้ไหมคะ ได้หน่อยสิ น้องพี เอามาถ่ายรูปกันเร็ว เดี๋ยวพ่อนั่งด้วยไงรูปครอบครัวไงเอาไหม เอาหน้า เอาหน่อยหน้า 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 น้องพี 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 น้องพีมาแล้ว พี่ ออกมาเร็ว อ้าวเป็นไรหน้ากระแทกใช่ไหมออกมาเร็วมาลุกมา เอาหน้าลงหมอนสิลูก อันนี้เห็นไหมน้องนันนนท์มาหาแล้วเนี่ย พีมา เอามาเร็วครับ เอ๊ะ พีมาเร็วลูกมา มาถ่ายรูปกันเร็ว ถ่ายรูปกันมา ไปไหม
นารานะตอนหนูเด็กๆกว่านี้นะลูกมีรูปวันแม่สวยๆทุกปีเลยลูก
มาเร็วทุกคนเร็ว
หิว
หิวอะไรลูกมาถ่ายรูปกันก่อน
ครอบครัวเราไม่มีบีมมีแต่เรากับลูกไม่มีเธอ
ไหนดูดิ
นี่มีแต่เรากับพี่ธีกับน้องพี แล้วก็มี
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เรากับลูก
อ่ะปาไปนั่งใหม่นั่งใหม่
มีรูปนี้น่ารักอ่ะ
อ่ะปานั่งใหม่นั่งใหม่
พ่ออยากได้ด้วยมานั่งด้วยกันมา
หนึ่งสองสามพึบพึบ
ว้ายเดี๋ยวก่อน
อ่ะ
ดีมานะมันนี้คะ
ไม่จับไม่จับไม่จับ
กินเต่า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 
น้องพี
ไปกินเต่าไง ต้องเราแล้วมั้ง
มานี่แล้วพี่
น้องพีมาหากับมามีมา เอาว่าเราต้องอุ้ม
เอาไข่มาไข่มาให้
เดี๋ยวให้พี่นุชถือไว้เตรียมตัวเลยเอาไปอุ้มมา
ทำไมมันเหนียว
ลุกขึ้นมาสิคะคุณ
มานี่มากินน้ำพี่ธีน้องพีกินไหม ข้างในมันมีแต่แท่งสติ๊กก็มีไม่ต้องจิ้มช็อกโกแลตก็ได้
บีม เอาน้องพีไป
อ่ะ
เดี๋ยวหนูรอก่อนมันเหนียว
พี่ทีมาพี่ทีมาไปหาพ่อก่อนแล้วเดี๋ยวมากินโอเคเอาออกมาก่อนเร็วออกมาจากรถก่อนเร็ว
กินไหม
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวอีให้คนละแท่ง
มานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ถ่ายรูปเสร็จแล้วอีให้คนละแท่ง
ไปหนึ่งสองสามพึบพึบอ่าไป
นั่งก่อนเร็วนั่งก่อน มนุษย์มนุษย์มนุษย์แล้ว
ไป
เราก็กิน
เอาหน่อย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 นะเอาหน่อยนะ
เจี๊ยบ
เอาหน่อยนะเอาหน่อยนะ
เจี๊ยบถือนี้
ถือไว้
เอามามันเหนียวถึงไม่ให้ถือ
อันนี้ค่ะ
เอาหน่อยนะเอาหน่อยนะ
เอาวิดีโอเหรอคะ
นิดนึงนะ
ลูก
เอาแล้วหนึ่งสองสามยิ้มหวานยิ้มหวานหน่อย
เฮ้ยพี่ที
พี่ทีไปจับพวงมาลัยหน่อย
นาราเหยียบ
หนึ่ง
ไม่จะ นารานาราหลบมาก่อนค่ะ
เบาๆลูกเบา
นาราออกมาก่อนลูก
ห้า สี่
ๆนาราออกไปลูก
นาราออกมานี้ก่อนค่ะ
หนึ่งสอง
นนนท์
โอ๊ยแต่ละวุ่นวาย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
พี่ทีนั่นอะไรอะ
พี่ทีพี่ที เอานี่นี่นี่เอาอันนี้เอาอันนี้เอานี่
อ่ะถือไว้ถือไว้
อันนี้ถือไว้ถือไว้เอาไหมอันนี้เปล่า
อ่ะเธอเธอเธอโอ้
หม่ำนะหม่ำนะ
ไม่เอาเหรอลูกไม่เอาเอาเปล่า
โอ้
ไม่เอาไม่เอางั้นถือนี่
นะมาเอานนนท์ไปดีกว่ามาเอานนนท์ไปดีกว่า
อุ้ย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 เสียงอะไร
อ่ะ อุ้ยอุ้ยน่าอะไรอ่ะน่าอะไรอ่ะ
อุ้ยโอ้ยเอามือลง เอาไกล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 
โอ้ ไม่ต้องถ่ายหรอก
โอเค
เอาไกลไกล
อ่ะไปมันมีนึกว่าจะมีช็อตลูกกราบแม่ไม่ต้องมีหรอกไปเถอะลูกไปเชิญตามสบายค่ะคุณ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย